คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี อายุ ห้าสิบห้า จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่เป็นเม็ดเงินกี่บาท คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คำถามจากทางบ้านมา ทางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเงินเดือนนะครับ หรือเงินสมทบที่เขาสมทบเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่ผมติ้งต่างเอาเงินสมทบสูงสุดละกัน เพราะว่าข้อมูลมีแค่นี้นะครับ ทางบ้านสอบถามมาว่าส่ง ยี่สิบสี่ ปีจะได้รับเท่าไหร่คะ พฤศจิกายน หกห้า จะครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ค่ะนะครับ งั้นผมติ้งต่างเป็นเงินเดือนแบบขั้นสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทละกันนะครับ ถ้าถ้าคุณคนนี้มาตอบอีกเดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีก ถ้าเป็นเงินเดือนที่ต่างจาก หมื่นห้าพัน นะ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า คราวนี้ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนะ คุณพี่ท่านนี้ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีได้บำนาญชัวร์นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งมา ยี่สิบสี่ ปี อายุ ห้าสิบห้า ได้บำนาญแล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาคิดกันว่าจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ มาดูวิธีคิดและคิดตามกันนะครับ ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เราจะต้องหาส่วนเกินของ สิบห้า ปีก่อนนะครับ โดยการเอา ยี่สิบสี่ ตั้ง ลบ สิบห้า เท่ากับ เก้า ปีนะครับ เพื่อเอา เก้า เนี้ยไปคูณหาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นในการในการไปคูณกับเงินสมทบนะครับ จะได้บำนาญที่มากขึ้นนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ เก้า นะครับ โทษทีไม่ได้พิมพ์ตกไป คูณ เก้า เท่ากับ สิบสามจุดห้า นะครับ ยี่สิบ บวก สิบสามจุดห้า นะครับ เท่ากับ สามสิบสามจุดห้า นะครับ คูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าพันยี่สิบห้า บาทนะครับ จะได้รับบำนาญ ห้าพันยี่สิบห้า บาทตลอดชีวิตนะครับ เราไปดูตารางอื่นบ้าง ถ้าเกิดคุณส่งประกันสังคมนะครับ เงินสมทบประกันสังคมนะครับ จำนวนปีไม่เท่า ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ไม่เท่าตัวนี้จะได้เงินบำนาญเท่าไหร่นะครับ ไปดูกัน ถ้าส่ง สามสิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่ง สามสิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันห้าสิบ บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันหกร้อย บาท ส่ง สามสิบ ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันยี่สิบ ยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันแปดร้อย บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำ เงินบำนาญ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อย บาท ส่ง สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่ง สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพัน บาทนะครับ อ่า นี่คือตารางนะครับ ตารางที่ผมคำนวณว่าถ้าส่งจำนวนปีอื่นๆจะได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อจะได้เป็นความรู้ให้กับคนที่เข้ามาด้วย บางคนเนี่ย เงินเดือนเท่ากันเลยนะครับ แต่ส่งจำนวนปีไม่เท่ากัน จะได้รับทราบไปนะครับ จะได้รับทราบไป ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็สามนะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น jailbreak หรือ root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปอยู่ยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัส ทุกๆสามเดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ